สักการังสัทธากายสาวจสามนัสามววันทามิเตตถา
เตสายานิอัฏฐานิ
ทานิขมานิจาปิสัพพทา กาสะ วันทามิพันเตสัพพัง
อัปปลา
สังฆมัทธเมพันเตมายากตังบุญญัง
สา
มินาอนุโมทิตาพังสาม
มินัง
กตังบุญญังมายังทาตาพังสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนัสสะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนัสสะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนัสสะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาธิปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติงยันติสิเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย
สาธุพันเต